สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะตลอดช่วงรายการของเราในวันนี้หลากหลายประเด็นที่จะนำเสนอนะคะเริ่มต้นจะไปดูเคล็ดลับการกินไข่ให้ได้ประโยชน์แถมยังช่วยลดความอ้วนได้อีกด้วยในขณะเดียวกันค่ะมีคำแนะนำจากคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลถ้าหากรู้ว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า ต้องทำอย่างไรจะมีวิธีการดูแลตัวเองแบบไหนทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาไปติดตามชีวิตที่น่ารันทดใจของหนุ่มที่เคยทำงานโรงงานในพื้นที่จังหวัดลำพูน ประสบอุบัติเหตุจนขาขาดค่ะคุณผู้ชมคะในขณะเดียวกันพ่อแม่ก็เสียชีวิต ต้องไปอยู่ยุ้งฉางข้าวเนื่องจากไม่มีเงินไม่มีอาชีพไม่มีรายได้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ปฏิเสธไม่ได้ค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้น เราจะเห็นว่าราคาสินค้ามีการปรับขึ้นราคาหลายรายการทีเดียวค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นอาหารสดเนี่ยก็มีการปรับขึ้นราคาสินค้ากันเยอะพอสมควรนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามอาหารที่มีราคาสมเหตุสมผล หลายคนบอกเลยว่าเอาเข้าจริงๆนะ ถ้าเกิดเทียบกันกับคุณค่าหรือสารอาหารที่ได้รับกับเงินที่จะต้องจ่ายไปเนี่ย ถือว่าคุ้มค่ามากที่สุด นั่นก็คือไข่นั่นเองค่ะ แต่หลายคนก็อาจจะรู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะ เราบริโภคไข่ได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดบริโภคมากจนเกินไปเนี่ย จะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือไม่และด้วยความห่วงใยนะคะ รายการคนหลังข่าวจึงนำข้อมูลมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบ บริโภคไข่อย่างไร ให้ปลอดภัย ให้เกิดประโยชน์ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วในขณะเดียวกัน ใครที่ต้องการจะลดความอ้วน วันนี้ห้ามพลาดข้อมูลที่จะนำเสนอเลย ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ ไข่เป็นอาหารที่อุดมคุณค่าทางโปรตีนสูงนะคะ ในไข่หนึ่งฟองใหญ่ๆ จะประกอบไปด้วยโปรตีนที่มีคุณค่าสูงถึง เจ็ด กรัมค่ะ ก็คิดเป็นร้อยละสิบของปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวัน ไขมัน ห้า กรัม และไขมันอิ่มตัว หนึ่งจุดหก กรัม ในขณะที่ให้พลังงานแคลอรี่เพียงประมาณ เจ็ดสิบห้า แคลอรี่ หรือประมาณร้อยละสี่ของปริมาณแคลอรี่ที่ควรได้รับในแต่ละวัน นอกจากนี้ก็ยังมีสารอาหารอีกหลากหลายชนิด เช่น ธาตุเหล็ก วิตามิน บี โอเมก้า ทรี แร่ธาตุต่างๆ หรือกระทั่งโฟเลต ซึ่งเป็นสารสำคัญที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรได้รับ นอกจากนี้คุณประโยชน์ของไข่ก็ยังเทียบได้พอๆกันกับนมเลยทีเดียวค่ะ ว่ากันว่าไข่มีคุณค่าทางสารอาหารสำคัญสำหรับช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่นสารลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารที่คาดว่าอาจจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อม โรคที่สามารถนำไปสู่การตาบอดในผู้สูงอายุได้ รวมถึงสารโคลีนที่อาจจะมีประโยชน์ในการเพิ่มพัฒนาการสมองและความทรงจำด้วย ส่วนข้อดีอีกประการหนึ่งของการรับประทานไข่ นั่นก็คือความอิ่มท้องค่ะ ในไข่หนึ่งฟอง ขนมปังธัญพืชหนึ่งแผ่น และส้มผลเล็กๆหนึ่งผล นับเป็นอาหารเช้าแคลอรี่ต่ำที่อาจช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มได้จนถึงมื้อกลางวัน ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ที่ควรจะรับประทานอาหารอันอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหาร และทำให้อิ่มท้องได้จนถึงมื้อถัดไป ไม่ต้องไปรับประทานจุบจิบ เพราะรู้สึกหิวระหว่างมื้อนั่นเองนอกจากนี้ไข่ยังเสริมสร้างพัฒนาการสมอง เนื่องจากในไข่มีสารโคลีนที่พอไปรวมกันกับกรดไขมันฟอสโฟลิพิด จะเกิดเป็นสารเลซิทิน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของสมอง เลยเชื่อกันว่าไข่นั้นอาจจะช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเล็กค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีงานวิจัยที่แนะนำให้คุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยสารโคลีน เพื่อจะเพิ่มการพัฒนาด้านความทรงจำและการเจริญเติบโตของสมองทารก โดยอาหารอันอุดมไปด้วยสารชนิดนี้สูงที่คุณแม่สามารถเลือกรับประทานได้ นั่นก็คือตับวัว ตับไก่ และไข่ไก่ค่ะ การรับประทานไข่เป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารนั้นอาจจะช่วยทำให้เราอิ่มยาวนานขึ้น และรับประทานอาหารได้น้อยลง เนื่องจากในไข่ประกอบไปด้วยไขมันและโปรตีนที่สามารถเพิ่มความรู้สึกอิ่มได้ ซึ่งจากการศึกษาในผู้หญิง ยี่สิบห้า คนอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี มีการแบ่งกลุ่มให้อดอาหารในคืนก่อนการทดลอง แล้ววันต่อมารับประทานอาหารเช้าที่มีไข่หรือเบเกิลเป็นหลัก แล้วตามด้วยมื้อกลางวันในอีก สามจุดห้า ชั่วโมงถัดมาปรากฏว่าในช่วงระหว่างมื้อกลางวันกลุ่มที่รับประทานมื้อเช้าเป็นไข่รู้สึกอิ่มมากกว่าค่ะ แล้วก็รับประทานอาหารมื้อกลางวันได้น้อยกว่าอีกกลุ่มนึงอย่างมีนัยยะสำคัญ เช่นเดียวกันกับอีกงานวิจัยที่มีขนาดใหญ่ขึ้นในหลายปีถัดมา ที่เขาทดลองกับอาสาสมัครทั้งเพศชายและเพศหญิง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานหรือมีภาวะอ้วน โดยให้รับประทานอาหารเช้าที่ประกอบไปด้วยไข่สองฟองสามร้อยสี่สิบ แคลอรี่ อย่างน้อย ห้า วันต่อสัปดาห์นาน แปด สัปดาห์ เปรียบเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่รับประทานเบเกอร์เป็นหลัก พบว่ากลุ่มที่รับประทานไข่นั้นมีค่าดัชนีมวลกายลดลงมากกว่าอีกกลุ่มคิดเป็นร้อยละหกสิบเอ็ด น้ำหนักก็ลดลงมากกว่าร้อยละหกสิบห้า โดยมีรอบเอวลดลงมากกว่าร้อยละสามสิบสี่ รวมถึงมวลไขมันในร่างกายที่ลดลงมากกว่าอีกกลุ่มร้อยละสิบหก ผู้วิจัยจึงได้สรุปออกมานะคะว่าการรับประทานไข่ในมื้อเช้าควบคู่กันไปกับการควบคุมปริมาณพลังงานจากอาหาร มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้ค่ะ เนื่องจากไข่เป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ผู้มีปัญหาระดับคอเลสเตอรอลสูงที่ควรจะควบคุมอาหาร จึงควรจำกัดการรับประทานและทำตามคำแนะนำของแพทย์ในการรับประทานไข่ นอกจากนี้ผู้ที่ยังไม่เคยตรวจไขมันในเลือด ก็ควรจะมีการตรวจวัดระดับคอเลสเตอรอลและไขมันอิ่มตัว เพื่อระมัดระวังและควบคุมพฤติกรรมการรับประทานอาหารได้อย่างเหมาะสมนั่นเอง ทั้งนี้การรับประทานไข่เพื่อให้ได้ประโยชน์ทางสุขภาพสูงสุดจะมีวิธีการปรุงดังนี้ค่ะ เริ่มต้นเลย ควรเก็บรักษาไข่ในตู้เย็นด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วปรุงให้สุกโดยทั่วเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียในไข่ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่นแบคทีเรียซาโมเนลลาที่สามารถทำให้เรามีอาการปวดท้อง หรือท้องเสียอย่างรุนแรงได้ หรือถ้าหากไม่ต้องการให้สุกกรอบจนเกินไป การใช้ไฟอ่อนๆก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดต้องการรับประทานไข่ไม่สุก ควรใช้ไข่ที่ผ่านการพาสเจอไรส์แล้วค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้ ก็คงจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าในมื้อต่อไป คุณจะเลือกเมนูไข่แบบไหนดี ถึงจะเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุดค่ะ อีกหนึ่งเหตุผลที่เราแนะนำว่าจะต้องบริโภคไข่ที่สุกนะคะ สืบเนื่องจากการบริโภคไข่ที่ดิบหรือไข่ที่ไม่สุกเนี่ยค่ะ ระบบในร่างกายของเราเนี่ยจะย่อยยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายกตัวอย่างไข่ขาวที่ดิบจะไปขัดขวางระบบการดูดซึมไบโอตินเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งไบโอตินนี้เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญทีเดียวที่เข้าไปช่วยในระบบการเผาผลาญพลังงานเอาง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ การที่เราบริโภคไข่ที่ไม่สุกหรือไข่ดิบนั้นจะทำให้เราได้รับประโยชน์จากสารอาหารที่ทานเข้าไปได้ไม่เต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้า Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ มาติดตามคำแนะนำของคุณหมออรวรรณว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องทำอย่างไร และจะมีวิธีการในการดูแลตัวเองแบบไหน สักครู่เดียวค่ะ เป็นเวลาเกือบ สอง ปีแล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท ได้มีการปรับปรุงหอผู้ป่วยพิเศษ ให้เป็นหอผู้ป่วยโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ และดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกว่า เก้าร้อย ราย ในขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดยังดำเนินต่อไป ผู้ป่วยอื่นๆก็ยังคงรอคอยเข้ารับการรักษา โรงพยาบาลจำเป็นต้องสร้างหอผู้ป่วยโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจจำนวน สามสิบ เตียงในอีกพื้นที่หนึ่ง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิดให้ทีมแพทย์ พยาบาล สหวิชาชีพ และผู้ป่วยปลอดภัยมากขึ้น โดยใช้อัตรากำลังบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างคุ้มค่า เหมาะสม และคืนพื้นที่หอผู้ป่วยพิเศษ เพื่อเปิดโอกาสให้ดูแลผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิด ที่รอการรักษามานานกว่า สอง ปีช่วงที่มีการระบาดของโควิด โรงพยาบาลพระพุทธบาทขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุน สร้างหอผู้ป่วยโรคติดต่อทางเดินหายใจ พร้อมครุภัณฑ์ที่จำเป็นโดยสามารถบริจาคได้ที่บัญชีโรงพยาบาลพระพุทธบาท บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี เจ็ด แปด เก้า สอง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี เก้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม หรือติดต่อบริจาคด้วยตนเองได้ที่งานประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลพระพุทธบาทค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้านให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคอลัมน์ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ที่คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุล จะมีเคล็ดลับและคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ในขณะเดียวกันก็จะดูดีไปตลอดกาลเลยทีเดียว คำแนะนำของคุณหมอก็สามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการนำเอาเทคโนโลยีความทันสมัยของนวัตกรรมที่ดูแลสุขภาพมาบอกกันด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของเราในช่วงนี้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณหมอจะมีคำแนะนำถ้าเกิดว่าเราไปตรวจไม่ว่าจะเป็นจาก เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะมีวิธีการในการดูแลตัวเองแบบไหน เพื่อที่จะให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นฟื้นขึ้นมาได้โดยเร็ว ลองไปติดตามพร้อมๆกันในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
ค่ะ ก็มีผู้ชมทางบ้านสอบถามมานะคะว่าเมื่อติดเชื้อโอไมครอนแล้วนี่จะมีอาการแตกต่างจากเดลต้าอย่างไร แล้วการดูแลแตกต่างกันไหมนะคะ จากสถิติซึ่งเราดูมาจากที่แอฟริกาใต้ซึ่งเป็นประเทศแรกที่มีโอไมครอนมากมากมายมากที่สุดเนี่ยก็พบแล้วว่าอาการโดยทั่วไปของคนที่เป็นโอไมครอนเนี่ยที่จะนำมาจะมีอยู่ห้าอย่างนะคะ หนึ่งจะมาด้วยเจ็บคอนะคะ แล้วก็ไอแห้งๆ แล้วก็จะรู้สึกปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็รู้สึกเพลียเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็ เวลาที่นอนตอนกลางคืนจะมีเหงื่อแตกมากแม้ว่า ทุกคนเขาไม่มีใครเหงื่อแตกในห้องหรือว่านอนในห้องแอร์ที่เย็นสบายนี่คืออาการนำไข้เนี่ยมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แล้วก็นี่คืออาการชัดของ ที่บ่งบอกว่าคนเนี้ยอาจจะเป็นน่าจะติดโอไมครอน ซึ่งอาจจะบางคนอาจจะเป็นอาการเหมือนไข้หวัดธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่มักจะมีเรื่องอาการเจ็บคอนำนะคะ ปัจจุบันเนี้ยก็การรักษาก็ไม่แตกต่างค่ะ แล้วก็จริงๆ เนื่องจากโอไมครอนเนี่ยมันติดแค่ทางเดินหายใจส่วนบนมากกว่าที่จะลงปอดเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะหายเร็วกว่า แล้วก็ โอกาสเสี่ยงที่จะต้องรักษาปอดหรือเข้า ไอ ซี ยู ก็จะน้อยกว่า จึงมี case report เรื่องตายจากโอไมครอนเนี่ยน้อยกว่า แต่ก็ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่า ในในคนคนเดียวกัน แต่ถ้า ในวันนั้นเนี่ยเราพักผ่อนไม่พอเรามีจิตตก ภูมิวันนั้นก็ไม่ดีก็อาจจะทำให้เราเป็นคนที่สุ่มเสี่ยง แล้วก็ติดง่ายแล้วติดแล้วป่วยหนักกว่าคนอื่นก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น ต้องระวังตัวแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติตนเนี่ยด้วยความไม่ประมาท ในทุกๆสถานการณ์ในปัจจุบันจงมีสตินะคะ อย่าลืมเรื่อง social distancing หลัก new normal ของเรานะคะ social distancing mask สองชั้นนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์เจลค่ะ
อย่าลืมนะคะในเวลานี้โควิดยังไม่หมดไปค่ะถึงแม้ว่าเราจะทราบว่าการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยอาการจะไม่รุนแรงแต่เราก็เห็นตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือผู้สูงอายุในขณะเดียวกันท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ย้ำนะคะว่าตอนนี้การเตือนภัยโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังคงอยู่ในระดับ สี่ เพราะยังไม่ผ่านจุดสูงสุดดังนั้นห้ามประมาทโดยเด็ดขาดทุกมาตรการครอบจักรวาลเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัตินะคะ นายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ธอส.เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์พรีเมียม ชุดพราวพิมานพลัส หน่วยละ สิบ ล้านบาท จำหน่ายจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งพัน หน่วย อายุสลาก สอง ปี ให้ผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ ศูนย์จุดแปด ต่อปี นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือนรวม ยี่สิบสี่ ครั้ง รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่ารางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลที่ สอง รางวัลละ ห้าแสน บาท สอง รางวัล และรางวัลที่ สาม รางวัลละ หนึ่งแสน บาท สิบ รางวัล คิดเป็นโอกาสในการถูกรางวัลสูงถึงร้อยละ หนึ่งจุดสาม ซึ่งถือว่าสูงที่สุดของการออมผ่านสลากออมทรัพย์ในตลาดเวลานี้ เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน เริ่มออกรางวัลครั้งแรก สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดพราวพิมานพลัส ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับของขวัญปีใหม่เป็นบัตรกำนัล สตาร์บัค มูลค่า สามร้อย บาท หนึ่ง ใบต่อ หนึ่ง ราย หรือจนกว่าของสมนาคุณจะหมด สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All หรือที่สาขาของธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพียง หก บาท หรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีได้ หนึ่ง คน ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาล ธนาคารทหารไทยธนชาติ เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะลากันไปด้วยภาพความงดงามของสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ พระที่นั่งสรรเพชรปราสาทในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจัดสร้างขึ้นโดยพระราชดำริของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระมหากษัตริย์พระองค์ที่แปดของกรุงศรีอยุธยาที่พระองค์ท่านครองราชสมบัติยาวนานที่สุดในบรรดาพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาคือยาวนานเป็นระยะเวลา สี่สิบ ปีค่ะ พระที่นั่งแห่งนี้มีความสำคัญสืบเนื่องจากถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญและรับแขกบ้านแขกเมืองของพระมหากษัตริย์เรื่อยมาถึงแม้จะสิ้นสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็ตามนะคะจนสุดท้ายมาถูกทำลายในช่วงเสียกรุงครั้งที่สองนั่นเองค่ะปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพหลงเหลืออยู่เพียงแค่ฐานบางส่วนเท่านั้นเองกลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ